สวัสดีครับ ผมนายวรชนชั้นนอก นักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ตัวแทนผู้อ่านข่าวประชาสัมพันธ์ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ครับ วันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน เวลา 9:30 น.ในวันพุธผู้นุชสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายจิรพัฒน์ลือหง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายสอนชัยตรวจงูเหลือง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจกำกับหน่วยงานฝึกซ้อมอบรมดับเพลิง และอพยพหนีไฟเทศบาลตำบลองครักษ์ โดยฝึกให้กับบริษัทไฮยากาวะอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 19/1 หมู่ 9 ตำบลบางลูกเสือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ประกอบกิจการผลิตสายไฟสำเร็จรูป มีลูกจ้างรวม 398 คน ชาย 54 คน หญิง 344 คน มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นจำนวน 34 คน ชาย 2 คน หญิง 32 คน และฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟรวม 398 คน ชาย 54 คน หญิง 344 คน ในการเข้าตรวจกำกับหน่วยงานฝึกซ้อม ดับเพลิงและอพยพหนีไฟดังกล่าว เป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก จัดประชุมชี้แจงเรื่อง บทบาทหน้าที่สำหรับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน และการจัดตั้งชมรมจป.ขุนด่านนครนายก โดยมีการคัดเลือกประธานชมรม และกรรมการชุดใหม่ ประชุมผ่านโปรแกรม Google Meet โดยมีนายบรรจง แก้วรอดล่า นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เป็นประธานการประชุม มีสถานประกอบกิจการต่างๆ ให้ความสนใจเข้าร่วมประชุมจำนวน 82 คน
หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรของหน่วยงานหรือส่วนงานในจังหวัดนครนายก ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ